กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาบุญค่ะท่านผู้ชม คุณตาบุญนี่เพิ่นก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งค่ะที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม นุชน้อยก็ได้ยินเรื่องราวของเพิ่นมาจากชาวบ้านค่ะก็ได้ติดตาม เสาะหาค่ะคุณตาบุญค่ะ จนมาพ้อค่ะท่านผู้ชมก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณตาบุญเนาะค่ะ คุณตาบุญเพิ่นว่าเพิ่นฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณตาบุญเพิ่นฝันเห็นคุณยายค่ะ คุณยายข้างบ้านค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เสียชีวิตแล้วล่ะค่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้ว บาดนี้คุณตาบุญก็มาฝันเห็นค่ะ ฝันเห็นคุณยายว่าคุณยายนี่ตายอีกค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณตาบุญสิเป็นไปเป็นมาแบบใด คุณตาบุญสิให้แนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของคุณตาบุญพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะคุณตาบุญค่
เออสวัสดี
ส
ะ
<laughs>
วัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ะ
คุณตา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณตาบุญสวัสดีค่ะ
<laughs>
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณตาบุญเนาะค่ะ
แม่น
ก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณตาบุญนี่ฝันค่ะท่านผู้ชม คุณตาบุญนี่เพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นค่ะ ก็เลยได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาบุญ คุณตาบุญนี่ฝันจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าแม่ยายแก้วเพิ่นตาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นนี่เด้อ
ฝันเห็นคนตายบ้านใกล้เรือนเคียงนี่บ่คุณพ่อโอ้ตายแล้ว
เลาตายแล้วล่ะ ตายแล้วไปฝันเห็นแล้ว
อื
คืนต่อวิกนั่นล่ะ
ม
อืม
ต่อวีกเลย
ต่อวีกเลย
เออ มันสิเป็นหยังเจ้าวะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นคนตายต่อวีกเนาะ
มาว่าจั่งใดคุณพ่อ
ฮะ
มาหาคุณพ่อนี่เพิ่นมาว่าจั่งใด
ฝันเห็นแล้วซื่อๆนี่ติ
อ๋อ
ฝันเห็นซื่อๆบ่ได้เว้าบ่ได้จาอิหยังกันเลย
เออ บ่ได้เว้าเด้
ฝันเห็นอันอยู่นี่เพิ่นก็มาอยู่นำกันบ่ในความฝันนั่นหรือไปจั่งใด
บ่เลาก็อยู่เรือนเลา
โอ
โอ
ฝัน้เห็นเพิ่นอ้ยู่เรือนเพิ่นเพิ่นกลับมาอยู่เรือนจั่งซี้บ่คะ
เออ
คุณตานั่นขึ้นไปหาเพิ่นแม่นบ่อยู่คนละเรือนแม่นบ่
เออ เอออยู่คนละเรือน
เพิ่นอยู่บ้านใดเพิ่นตายนะ
เอาก็ แม่แม่ยายเยินนั่นน่ะ
อืม
ที่เจ้าว่าจะไปหาน่ะ
อยู่บ้านเก่าแม่นบ่
บ่อยู่บ้านยางกลาง
อยู่บ้านยางกลางโอ้แม่ยายยืน
เออ
ค่ะค่ะ
เออ
เข้าใจแล้ว
ฝันเห็นเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นบ่คะคุณตา
เออ ฝันว่าเราตายตายจั่งใดสิตายอีกตายเพราะแห้งแล้วว่า
อ๋
ตายแล้วตาย
ซั่นนะ
อ
อีก
เออ
ฝันว่าเพิ่นตายอีก
เออ
เพิ่นได้อายุจักปีล่ะเพิ่นจั่งสิตายอีกค่ะ
ตอนเราตายเนาะจักเป็นความจริงหรือบ่แม่นแต่ว่าลูกเต้าเลาว่า93ปี
อืม
93
93
บ่เคยคะนิ่งนำเลาเดะ
แต่หั้นฝันเห็นเนาะ
บ่ ได้คะนิ่งบ่ได้คิดแม่นบ่
บ่ได้คิดว่า พ้อเลานะ
บ่ได้คิดพ้อหน้า
ยามวันจั่งซี้เราก็บ่ได้คิดถึงเลานะ
อืม
จั่งใดจั่งฝัน
ยังเว้นก็เฮ็ดเวียกไปก็บ่ได้คิดหยังแม่นบ่
ฝันบางหั้นเนาะมั่นใจว่าสี่ สี่นี่แน่นอน มันก็เข้ากับเลขเจ้าของนำเลขวิ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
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 ฝันว่าเห็นผู้ลุงศิลป์ ลุงศิลป์เลาก็ตายแล้ว
ค่ะ
มันในนามสอข้อยเลยว่ามีสี่
อืม
หรือมันสิออก40บ่ข้อยก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs> บัดนี้อยู่มามื้อเลขสิออกคือมื้ออื่นเนาะข้อยฝันว่าข้อยได้จับควาย
ค่ะ
อืม
อ๋อ ค่ะ
ได้จับควาย ข้อยไปเว้าให้เขาฟังบักถาฟังว่าสี่
ค่ะ
อ๋อ
แน่นอนว่าซั้น
ค่ะ
มึงสิเอาหยังใส่ก็เอาใส่
ข่วยเป็น
ถ้า เอาใส่46กับ47ข้อยได้ว่านะ
ค่ะ
ข้อยก็เว้าไปซื่อ
ค่ะ
ค่ะ มันก็มาอีหลี
มันมันก็มาอีหลีบักถาเพิ่นว่าบ่แม่นหรอก
ค่ะ
ค่ะ
มันต้อง41เพิ่นว่า
เพิ่นว่าอ๋อเพิ่นแปล
<laughs> เออ
ค่ะ
บัดนี้
ต่างคนต่างแปล
ฝันต่องวดของคุณตานี่ คุณตาฝันเห็นผู้เพิ่นตายนี่ คุณตาไปบ้านเพิ่นบ่คะในความฝัน
เออก็ไปบ้านเพิ่นติ
ไปบ้านเพิ่น
จังฮู้ว่าเพิ่นตาย
เออจั่งรู้ว่าเพิ่นตาย
เป็นงานศพบ่คะหรือจั่งใดคือว่าตายแล้วตายอีก
เป็นงานศพแล้วของเราตายเนาะ
อ๋
ค่ะ
ก็เป็นงานศพตั่ว
อ
ตายแล้วตายอีกนี่คือจนได้จัดงานเลย
เออ
อืม
เอ้าคือจั่งตายอีกล่ะเจ้าของก็คิดอยู่ใน
ในความฝันนี่
ฝันน่ะนะ
คุณตานี่สิฝันว่า
อืม
เราตายตายจังไดตายแล้วเพิ่นว่าแม่นบ่
เออ
อืม
ค่ะ
เออจั่งซี้นะ
ก็เงือดแม่นบ่
เออก็งึด
มีงานศพขึ้นได้จังไดอีกจังซี่บ่
แต่บ่ทันได้เบิ่งบ้านเลขที่เลา
ค่ะ
อ๋อ คุณตาบ่รู้บ้านเลขที่เพิ่นบ่คะ
บ่ไปๆมาๆอยู่ก็ลองกันนี่ล่ะ
อื
ค่ะ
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 ม
ค่ะก็ จั่งใดก็เดี๋ยวก็สิมาติดตามบ้านเลขที่เพิ่น อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะคุณตา
เออ ไปนี่ถามก็จักตั่วว่าเคยไปหากันอยู่
ค่ะ
ค่ะหรืออยากรู้ก็
ค่ะ
เออ ไปถามเลย
ถามใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทางแอดก็สิตอบใต้คอมเมนต์ค่ะ
โอ้
บัดนี้คือในความฝันนั้นคุณตาไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปเห็นงานศพเพิ่นอีก คือได้ไปบ้านเพิ่น
ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าหั้นไปพ้อนี่จักไปอิหยังนะ
ค่ะแต่ว่าหั้น
อืม
ไปพ้อซื่อซื่อ
เห็นบ่ค่ะ
เออ หั้นเห็น
ค่ะ
ไปพ้อก็ว่าโอ้ยแม่ใหญ่นั่นตายแล้ว
เออ แม่ใหญ่แก้วตั่วนี่ว่า
อืม
ตายแล้วคือตายอีกจังซี่บ่
คือตายอีก
เออ ก็เห็นเลาอยู่เดะ
ค่ะ
เห็นเลาก็คือเลาย่างอยู่นะแต่ว่าตายแล้วนะ
ค่ะ
ความหมายมัน
อืม ค่ะ
ในความฝันนั่นเห็นคุณยายอยู่
<laughs>
แต่ว่าผัด
เออ
แนมไปในเรือนเพิ่นผัดเป็นงานศพเพิ่นอยู่
เออเออ เพิ่นไปตายแล้วนะ
อ๋อ
อืม
ก็คือจั่งเห็นย่างอยู่นะ
ก็แปลกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ ความฝันจั่งใดล่ะวะ
แปลกหลายค่ะ
ตายแล้วตายอีก
ตายแล้วตายอีกตายสองเทื่อสามเทื่อ
เออ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่แต่ว่าก็ เขาว่าตายเนาะค่ะคุณตา
เออ
บัดนี้ คุณตานี่ฝันจั่งใดอีกบ่คะ หรือฝันเท่านี้เรื่อง
บ่ทันฝัน
ฝันเท่านี้เนาะค่ะ
คืนมื้อคืนบ่ฝัน โอ้ คืนนี้ฝัน เห็นเรือน อัน มุงบ่ทันได้หลบ
อืม
บ้านหลังนั้นว่าซั่นนะ
ค่ะ
มุงบ่ทันได้เบิด
เออบ่
มุงบ่ทันแล้ว
เออบ่ได้หลบมันจั่งซี้นะ
อืมแต่ว่ามุงแล้วแต่
บ่ได้เอาหลบใส่
บ่ทันได้ปิดลบ
ว่าลบบ่ทันละปิด
เออบ่ทันได้
บ่ได้
ค่ะ
ปิดหลบ
ปิดทางกลางเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปทางใต้ อันท้องสังกะสีนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจั่งเขาส่งเฮ็ดเพิงเคิงออกไปนะ <laughs>
อื มค่ะ
แต่เขาว่า จักสิร้ายสิดีเนาะเขาว่า ข้อยนี่แหละจ้างเขาเฮ็ดเว้าง่ายซะ
ค่ะ
อืม
ฮ้วย
ค่ะ
คันเมื่อขึ้นมา มันบ่แม่นตั่วนี่ว่า
เรือนไผคุณตาที่ฝันเห็น
ค่ะ
ก็เรือนข้อยนี่ล่ะ
โอ
แต่ว่า
อืม้
ข้อยจ้างเขามาว่าซั่นซะ
อื ม
จ้างมาเฮ็ดแต่มุงทันแล้ว
จ้างมาเฮ็ด เฮ็ดบ่ทันแล้ว
ลบบ่ทันใส่
หลบบ่ทันใส่ผู้เดียวขึ้นไปยังปางอยู่
ตรงกลาง ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่คุณตานี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
126
12
126
แต่คันข้อยฝันเห็นเรือนเห็นหยังหั้นน่ะคือวิกร มันเป็น6อีหลีแต่ว่ามันออก46
ค่ะ ค่ะ
เป็น6
แต่ว่าบ้าน
126
มารอบ
ช่วงนั้นมันฝันเกี่ยวลุงศิลป์แล้วกับพ่อเจ้าของเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อเจ้าของมาติด ประตูที่ติดบานซอย แต่ว่าเป็นเรือนข้อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดซอยพ่อเลาก็ตายแล้ว
อืม
เรือนนี่มัน สิเป็น6เด้คือว่า
ค่ะ
ก็เป็นอีหลีบ่คุณตา
นี่ล่ะ มันก็เป็นตั่วมันออก 46 แต่ว่ามันหั้น
อืมมันออก46 เนาะ
ให้เราจับจุดมันบ่ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
การฝันเราจับได้4แล้วก็มาได้อีกตัวหนึ่งจั่งซี้
ค่ะ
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 มันเอาใส่กันบ่เป็น <laughs>
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแล้วอายุคุณตานี่จักปีแล้วคะ
73 ปี
73
73 ปี
ค่ะท่านผู้ชมก็ ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งค่ะ
เป็นพี่ลุงศรีปีหนึ่ง <laughs>
ค่ะ
คุณตาเพิ่นก็ฝันสองมื้อซ้อนค่ะท่านผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขความฝันกับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้คุณตากับท่านผู้ชมนี่โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนค่ะขอบคุณค่
เออหวัดดีหวัดดีห
ค่
ะ
วัดดีหวัดดี
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณตาบุญเนาะค่ะ คุณตาบุญนี่เพิ่นฝันเห็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าคุณตาบุญนี่ฝันว่าคุณยายนี่ตายอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ตายแล้วตายอีกคุณตาเพิ่นว่าคุณตาบุญนี่เพิ่นก็ไปเห็นคุณยายค่ะแล้วก็ไปเห็นงานศพคุณยายค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นฝันที่แปลกค่ะท่านผู้ชม คุณตาบุญนี่เพิ่นก็ไปเห็นงานศพคุณยายอยู่บ้านคุณยายเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้บ้านเลขที่ค่ะท่านผู้ชม บ้านนี้คุณตาบุญมื้อต่อมาเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าจ้างคนมาเฮ็ดบ้านค่ะ มาเฮ็ดบ้านมามุงหลังคาค่ะ ผันลืม แต่ว่าหลบน่ะบ่ทันได้มุงค่ะเฮ็ดจ่างป่างอยู่คุณตาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝันเห็นบ้านเพิ่นนี่เลขมักสิมา6ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขความฝันของคุณตาบุญที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ อายุคุณยายค่ะ อายุคุณยายที่คนที่ตายไปแล้วตายอีกในความฝันคุณตาเพิ่นให้มาอายุ93ปีค่ะ บ้านเลขที่ของคุณตานี่126 อายุคุณตาบุญ 73 ปีค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขจากความฝันของคุณตาบุญค่ะ งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของคุณตาบุญกันทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ไปติดตามแนวทางดีๆ แนวทางความฝันดีๆ เด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ